นี่ค่ะฝนตกหนักมากๆเลยนะคะบ้านเราร้อน ฟ้าแลบน่ากลัวมาก มะม่วงมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงแก้ว เส้นทางสาย ชุมพรสุราษฎร์นะคะ ใช่ไหม ชุมพรสุราษฎร์ ตอนนี้ก็คิดว่ามืดที่ไหนก็ต้องนอนที่นั่นนะคะสองคนตายาย อ่าพอค่ำลงแล้วขับรถก็ลำบากหน่อยเนาะ นะคะ ก็ก็ต้องหยุดพักผ่อนนะคะออกจากเอ่อพิจิตรมาก็ประมาณ เอ่อ ตีห้ากว่านะคะตีห้ากว่า ไม่ได้แวะกรุงเทพเนาะออกมาทางสุพรรณนะคะ เอ่อมาปีนี้มาคราวนี้นะคะที่ทางใต้ถนน หนทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาทำถนน แล้วก็เอ่อ ทำที่กั้นทางข้างทางอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็วิ่งไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ เอ่อสิบล้อเยอะมากๆเลยนะคะสิบล้อรถบรรทุกอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ฝนก็เบาลงแล้วนะคะเพื่อนๆก็มุ่งสู่สุราษฎร์ธานีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศถนน อ่าที่เราจะลงใต้นะคะ ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะฝนหยุดตก ขับ